วันพุธที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏ พิลาสกัลยาณี เดินทางไปบำเพ็ญกุศลถวายผ้าไตร และเครื่องสังฆทานพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ วัดบุรพาราม อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ ตราประจำจังหวัดสุรินทร์คือรูปพระอินทร์ทรงช้าง ชื่อของจังหวัดเป็นคำสนธิของคำสองคำคือ สุระกับอิน เป็นสุรินทร์นะคะ หมายถึงพระอินทร์ผู้เก่งกล้าสามารถ ตราจังหวัดกำหนดสัญลักษณ์ประกอบด้วยพระอินทร์ ประทับขัดสมาธิบนหลังช้าง หัตถ์ขวาทรงตรี หัตถ์ซ้ายทรงพระแสงขอช้าง มีภาพปราสาทสลัก อยู่เบื้องหลังค่ะ ดอกไม้ประจำจังหวัดนะคะ ชื่อดอกกันเกราค่ะ สีประจำจังหวัดคือสีส้มนะคะ จะสังเกตได้ว่าเจ้าคุณพระ ใส่ชุดไทยวันนี้นะคะ สีส้มแปร๊ดเลยค่ะ เป็นสีของจังหวัดสุรินทร์นะคะ และก็ ทัดประดับผมด้วยดอกกันเกราค่ะ ต้นกันเกรานะคะ เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงใหญ่ ขึ้นทั่วไปในทุกภาคของประเทศค่ะ ในช่วงเดือนเมษาถึงเดือนมิถุนาจะออกดอกเป็นช่อสีเหลืองนะคะ มีกลิ่นหอมขจรกระจาย ต้นกันเกรามีชื่อเรียกอื่นว่ามันปลาตำเสา มะซูไม้ต้น นอกจากนี้นะคะ ต้นกันเกราเป็นต้นไม้ประจำมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ เป็นเอ่อนอกจากที่จะเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดสุรินทร์แล้วด้วยนะคะ ภาคกลางเนี่ยก็จะเรียกกันเก่า ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเรียกมันปลา ส่วนภาคใต้เรียกตำแสงหรือตำเสานะคะ ถือเป็นไม้มงคลชนิดหนึ่ง อันมีชื่อเป็นมงคลและมีคุณสมบัติที่ดีในการใช้ประโยชน์ คือชื่อกันเกราหมายถึงกันสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายไม่ให้มาทำอันตรายใดๆชื่อตำเสาคือจะเป็นมงคลแก่เสาบ้านไม่ให้ปลวกมอดแมลงต่างๆเจาะกินนะคะ ชื่อมันปลาน่าจะเป็นลักษณะของดอกที่เหมือนกับไขมันของปลาเมื่อลอยน้ำนะคะ ในถ้วยน้ำแกงโดยเฉพาะช่วงข้าวใหม่ปลามันที่ปลาจะมีความมันและก็อร่อยอร่อยเป็นที่สุดนะคะ นี่ก็เป็นเกร็ดความรู้เรื่องชื่อนะคะ ต้นกันเกราเนี่ยมีขนาดกลางถึงขนาดสูงนะคะ สูง สิบห้าถึงยี่สิบห้า เมตรค่ะ เปลือกสีน้ำตาลเข้มนะคะ แตกเป็นร่องไม่ลึกนะคะ ประโยชน์ก็จะใช้เนื้อไม้เนี่ยนะคะ เนื้อละเอียดทนทานนะคะ ใช้ในการก่อสร้างนิยมใช้ทำเสาเรือน แก่นมีรสฝาดนะคะ ใช้เข้ายาบำรุงธาตุ เปลือกใช้บำรุงโลหิตนะคะ ปลูกเป็นไม้ประดับลักษณะลำต้นที่สวยงามทั้งลวดลายของเปลือกแล้วก็เนื้อไม้ เหมาะแก่การนำไปใช้ประโยชน์ค่ะ กันเกรานี้มีความสวยงามแล้วก็กลิ่นหอมไม่เหมือนใครนะคะ ทั้งยังเป็นไม้มงคลหนึ่งในเก้าชนิด เช่นเดียวกับราชพฤกษ์ขนุนชัยพฤกษ์นะคะ คนนิยมนำมาใช้ในพิธีกรรมเมื่อเวลาก่อสร้างบ้านเรือนให้เป็นสิริมงคล นอกจากนั้นนะคะ คนอีสานยังนำมาบูชาพระโดยเฉพาะเมื่อเวลางานบุญบวชนาคนะคะ ในช่วงพฤษภาหรือว่าเดือนหกของทุกปีนะคะ ซึ่งนี่ก็เป็นความรู้คร่าวๆค่ะ ก็ขอให้ ดอกกันเกราที่เจ้าคุณพระนำมา ทัดหูนะคะ ประดับผมนะคะ ได้ช่วยขจัดสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายที่มาแพร่วพันเจ้าคุณพระนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้เจ้าคุณพระค่ะ แล้วก็อนุโมทนาในกุศลผลบุญที่เจ้าคุณพระได้ทำนะคะ พร้อมกับหน้าที่ต่างๆนะคะ ที่จิตอาสานะคะ ได้ช่วยเหลือประชาชนค่ะ เป็นกำลังใจให้เจ้าคุณพระกันค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ